สวัสดีครับ มาพ้อกับหนุ่มภูพานอีกครับ วันนี้ก็สิเข้าโกลเด้นอีกครับพี่น้องเอ้ยวันหยุด เมื่อคืนก็ไปหาปู กำลังย่างเข้าโกลเด้นพี่น้อง ทางย่างเข้าไปก็ได้ ย่างไปเรื่อยๆ เฮ้ยครับสปอร์ต โอ้ยฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย โอ้นะครับโกลเด้นไมล์คอมแพค สิงคโปร์เนาะ ย่างตากแดดฮ้อนมาเลย แดดฝนบ่ตกมา ที่เดือนแล้วพี่น้อง แต่เก่าสิงคโปร์บ่เคยแล้งโดนปานนี้ เดี๋ยวนี้เดือน พอแถวต้องกินข้าวพี่น้องกินติน คล้ายๆกับ ในซอยนำกรุงเทพบ้านเราล่ะพี่น้องเอ้ย แคบซะ ย่างเข้าไป ย่างชมบรรยากาศไปนำกันนะพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ฮ้อนแล้งหลาย โอ้ยตึก ไอ้ล็อกโกลเด้นพี่น้อง เพื่อนตึกไอ้คอนคอร์ด ตึกห้างตัวของเอิ้น เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเป็นฐานคือห้างต่อเนี่ย มาลงใต้ค่ากับย่างลัดไปเสียพี่น้อง ย่างลัดมาโกลเด้นเอาบ่ไกลปานใด ก็ เมื่อยหนึงนี่ละ <laughs> ไปฮอดโกลเด้นก็ได้ โอ้ย แดดปานนี้ยังมาแล่นออกกำลังกายอยู่เห็นไงพี่น้องเอ้ย แต่ย่างซื้อกับพอแห้งเลยเด้ แดดจังสิลดหุ่นได้เร็วขนาดแหละเหงื่อออก ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องใกล้ฮอดแล้ว เหลืออีกกิโลนึง เบิ่งความงามครับ ปลาหลายหลายเด้นี่ อู้หุ่นปลายังน่ะจ็อกเกอร์บ่ เมื่อไหร่คนไทยเขาจะมาซิดอยู่นี่แหละพี่น้อง ไม่แต่ตัวใหญ่ ตัวเป็นโลพุ่นนะ พุ่นบอนบุบบัมบุบบัมเลย ฮอด โรงแรมอะไรวะ โรงแรมบอสบ่ โฮเทลบอสนี่ว่า เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาครับเบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยได้บรรยายแล้วพี่น้องเนาะ เบิ่ง ภาพเบิ่งหยังไปนำกัน ย่างเข้าไปละ ย่างเข้าโกลเด้น นี่ก็ หอศาลา ของมุสลิมครับพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นหยัง คือมัสยิดบ่ แฟนกันนะพี่น้อง ไฟแดงไฟแดงกด รถเมล์มาแล้ว นะครับ พู้นล่ะข้างตึกเหลี่ยมๆพุ่นล่ะสิไป ย่างลัดไปตรงนี้ล่ะ ไฟแดงคือโดนแต่กดระเบิด โอ้ฮ้อน รอไฟคนขึ้นก่อนพี่น้อง ทางนั้นหยุดแล้วไป ขึ้นแล้ว ตามถนน ฝนบ่ตกมาเป็นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ร้อนอ้าว ถ้าได้ตกก็ตกคักอีหลีเด้บัด ตกบักบ่หยุด ตกเรียงมื้อพู้นล่ะ ตกหลายก็ ไปไสก็ยาก ถ้าบ่ตกก็ร้อน บ่มีแนวดีเนาะพี่น้อง เฮ้ย เขาเจ้ามาเข้าแถวกินหยังเนี่ย กินหมูกระทะบ่
ไม่ได้สิเปลี่ยนกล้อง
ฮะเขาเจ้ามากินหมูกระทะบ่
เปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังเปลี่ยนได้เลย
อันนี้มันเปลี่ยนกล้องอันนี้เขาเปิดกล้องหน้าแล้วเขาต้องสต็อปก่อนเขาก็เปลี่ยนได้ บางคนมา รอคิวกินครับพี่น้องเอ้ย ขายดีแท้ โต๊ะกันหน่อยคนมารอคิวถ้ากินข้าวครับ รอคิวครับรอคิว กล้องก็สิสั่นๆเนาะพี่น้อง บ้านเขาขายของเป็นตะรวยคือหยังพี่น้องเอ้ย ขายกับข้าวซั่นคนก็ เข้าแถวท่ากิน
เฮ็ดบ่
เครื่องมนุษย์กบ ไปมุดยิงปลา
โอ้บ่ได้เก็บผ้าฝนสิตกแล้ว
โอ้ย บ่ทันได้ซักอยู่กลับไปก่อน
ผ้าบ่ได้เก็บ ฝนตกก็ลบอย่างไงล่ะ
นะฮะ ข้ามมาสวนนกพี่น้อง เนี่ยเอิ้นสวนนกหน่อยๆเนี่ยนกพิราบหลาย ก็เลยเอิ้นสวนนก ข้ามถนนละ นี่ครับสวนนกเขาเอิ้น มันมีนกพิราบมันอยู่นี่ คนก็เอาเหยื่อเอาหยังมาให้มันเนาะพี่น้อง ลัดตึกนี่ไปกับโกลเด้นล่ะพี่น้อง โกลเด้นไมล์คอมแพค ร้านไทยร้านส่งเงิน โอ้พระเจ้าเฮ็ดใหม่ตัวนี้บูรณะใหม่แล้ว แต่กี้พื้นแถวนี้แตกเบิดพี่น้อง เขาเฮ็ดใหม่แล้ว นกแต่กี้สวนนกอยู่นี่นกหลายๆไปไสเบิดเนาะ
คนบ่เกี่ยวมันก็บ่มา
เขาห้ามเลยเนาะ สงสัยเขาห้ามเกลือมันบ่ โอ้พู้นอะอยู่นำพู้น สวนนกพิราบพี่น้อง อันนี้เขาห้ามเกลือนกเขาเฮ็ดป้ายไว้อยู่ คนหากให้มันคือเก่า พี่น้อง คนเอาเหยื่อให้กิน แตกบึ้มๆอยู่นก ปานอยู่ท้องสนามหลวงล่ะพี่น้องเอ้ย คันมันได้กินนำมันก็มาแหละ มา ไปเบิ่งร้านเบ็ดบ่ฮะ เขาเปิดไปร้านเบ็ด ไปเบิ่งเหยื่อล่อนะ ยามเข้ายากอีกแล้ว ฮะ เข้าร้านใหญ่ๆสิก็สิได้ สแกนเวิร์ก เข้าไป นี่พี่น้อง ยามมื้อแลงยามหยังก็ พวกคนแก่คนชราคนน่ะเขาก็เจ้าก็มานั่งเล่นนำนี่ล่ะ นั่งเล่น ลูกหลานก็พามาอยู่ออกกำลังกาย นั่งนำซุ้มจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีหม้องให้นั่งอยู่ โอ้คุยยาวๆเลยครับ12 นาทีแล้ว นี่ ลัดมาน้ำตึกเนี่ยพี่น้อง ไปได้เบิดละซอกแซก หาเลาะละ ท่านว่ามักโกลเด้นนี่ เฮียกบน้อยเดี๋ยวนี่เข้าไปซิดเบ็ดนะ ในร้านนี่ ร้านขายปลา อ๋อเบ็ดสามหลาบอยู่ ร้านเบ็ดแพงขายแพงอยู่พี่น้อง มันมีร้านขายถืออยู่ก็มี ครับพี่น้อง โอ้ยปวดขานั่งก็เป็นอย่างนั้น <laughs> ฮอดประเด็นแล้วพี่น้อง ตึกพุ่นนะ ย่างเข้าไปเล่นไป ก็จะไป ทำธุระกินข้าวกินน้ำก็จะกลับเพิ่นละ หาพักผ่อนมื้ออื่นก็ทำงานพี่น้อง หยุดวันอาทิตย์ เราจะไป ตกปลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ไป เข้าแต่เมือง แต่ก่อนนี่แม่ค้านี่เต็มเลยพี่น้องทั้งหมด หาขายของ ขายปลาแห้งตำบักหุ่งขายทั้งหมดนี่ ช่วงนี้โควิดเขากลับบ้านหมด เขามาก็บ่ทันได้ ช่วงโควิด คนเลยกลับบ้าน เนี่ยแต่กิ่งอ่ะร้านขายบ้านมุ้งร้านหยังอยู่นี่ มันสิเปิดวันจันทร์
เอาไปเบิ่งร้านน่ะไปร้านปีเตอร์กันร้านน่ะที่บ่มีอยู่บ่
นะ ร้านนี้บ่มีบ่
ที่ของร้านปีเตอร์นะ นี่ร้านขายเสื้อผ้าอยู่นะ
อาจจะมี ร้านขายของเบ็ดเตล็ดของชำรวย